นี่ไปเก็บเห็ดมาตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราตื่นตีสี่เราไปเก็บเห็ดนะคะ
เก็บเก็บเห็ดที่ไหนมาคะนี่
ตลาดค่ะ ตลาดค่ะ ตลาดค่ะ
<laughs> แล้ว <laughs> แล้วเห็ดที่ไปเก็บเมื่อเช้าล่ะคะ
ได้ดอกกระเจียวได้ดอกกระเจียว
เออ เออ
ได้ดอกกระเจียวสามดอกค่ะ แล้วก็หมื่น
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัด เสียงแอวมันลัน เสียงดัง
คัดลาดด้วยค่ะ เจ็บชิง ตอนเย็นก็จะไปหาหมอค่ะ
<laughs> ให้หมอทำอะไรคะ
ฉีดยาค่ะ
ฉีดยาฉีดตรงไหนคะ
ตรงนั้นแหละค่ะ
<laughs> โอ๊ย ตอนนี้นะคะเราได้ใช้ทีมงานมาล้างเห็ดค่ะ ทีมงานหมอ หมอเอ่อสืบพันธุ์วัว <laughs> เป็นยังไงบ้างคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
หมุนมันหมุนอุ้ยปุ้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ มันหมุนอุ้ยปุ้ยเลยเหรอ อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรคะ เอาไปในเห็ดนาละ <laughs> เห็ดอะไรคะเขาเรียกเห็ดอะไรคะ
ไม่รู้ชื่อเห็ดนะ
อันนี้ทำอะไรคะพี่
เขาจะทำที่ย่างไก่ฮะ
อ๋อ ทำที่ย่างไก่
หลังจากเมื่อเช้าค่ะเราได้ไปเก็บเห็ดมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนกางเกงแล้วเพราะว่าเมื่อเช้ากางเกงเปียกมาก มันจะมีน้ำค้างติดตามใบหญ้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตอนตอนนี้ค่ะเราก็จะมาทำกับข้าวเพื่อที่จะกินข้าวเที่ยงกันที่สวนพอเพียงค่ะว่าตอนนี้ใกล้สุกยัง ตัวยังใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชมเป็นไก่ย่างสมุนไพรนะคะหมักแล้วเรียบร้อย มันมันกำลังอยู่เลย ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เราทำน้ำปรุงรสที่จะทำไก่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้หมักไก่ เราไม่ได้หมักไก่ใส่ปลาปรุงรสอย่างเงี้ยค่ะ ซอสไปแล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันหอยแล้วก็โกโก้ ใส่เข้าไปค่ะใส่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  รสแซ่บ นะคะ ใส่ด้วยกันใช้น้ำมันนะคะลงในความ เข้าไปในความร้อนนะคะ
อันนี้เป็นอะไรกับกัน
อะไรคะ
เป็นอะไรกับคุณกัน
อะไรคือ อะไรคือคุณกันคะ
นักย่างไก่ในตำนาน
โอ้โอ้ คุณกันฉลองภักดีวิจิตรเหรอคะ เป็น ก็ที่จริงก็อยากเป็นคนของใจเป็นคนของใจอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นได้แค่ สาวไทยบ้านนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปหมุนไก่กันด้วย เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกออังกออังกอ
เปลี่ยนแปลงสว่างสวยอันตรายไปทุกที่
เพียงฟ้าสว่างไสวอันตรายไปทุกที่
พายุหมุนฝุ่นตลบกลบแผ่นดินทันที
อังกอ โอ้ยนักย่างไก่ในตำนาน
มนุษย์สัตว์ตื่นตระหนกหนีกระจัดกระจาย
พอจะไปเปิดร้านขายไก่แล้วแหละ
อืม
อันดับแรกเราก็จะมาตำพริก อันนี้เราทำอะไรกันคะ
แกงเห็ด
แกงเห็ด เห็ดที่เราไปเก็บมาเมื่อเช้าเหรอคะ
ไปซื้อมา ไปซื้อมา
<laughs> โอ้ไปซื้อมาเพราะว่า เราไปเก็บเห็ดมาค่ะ ไปเก็บที่ตลาดนะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะลูกโดด
อืม เครื่องดูดีมาก
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีกลีเชือนตากลมเจ้าคมมันดังคมมี สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพ้น้องเพื่อน
ว้าว ว้าว
บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเจ้า ได้หรือไม่
มาต้องโฆษณาแล้ว รอรอบ่ต้อง
ยอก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  ยอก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 นะคะเสร็จแล้วก็หมุนแกะลงไป
อืม
นี่เปิดฝาไว้เจี๊ยบเป็นเฮีย เทลงไปเยอะไหมคะ
พอพอพอ
โอ้ย ปวดหัวทาง
อ่า
นี่ไหนต้อยปะเนี่ย ผงนัว
อ้าว
ใส่หน่อยแซ่บใส่หน่อยแซ่บ
พอพอ
แยกเป็นเบรกประทันเอาโคน
นะ ซิมซิม
ชิมเลยเหรอ ใส่น้ำปลาไหมอ่ะ
ซิมมันก่อน เปล่าใส่นั่นใส่นี่เอาไว้เข้ม
เออ อร่อยละ อร่อยแล้วค่ะพี่สุพรอร่อยละ
แซ่บปะ
แต่ว่าเหมือนมันไม่หอมมันใส่แล้วอีกอ่ะ
ไอ้ยำหัวหอมเอาเราเอาความนัวความหยังพอดีไป
พอดีแล้ว
ออกส้มนิดหนึ่ง
ยังไม่ส้มเลยงั้นนะ
มันบ่ได้ส้ม
ทำไมต้องส้ม
มันบ่ได้ส้มหลายนะมันให้มันมาตัดกับเห็ดเขาจะใส่บักขามเปียกแกงเห็ดน่ะบ่ต้องให้ส้มหลายถ้ามันมีรสชาติว่าออกเปรี้ยวนิดหนึ่งก็พอติดติดเปรี้ยวนิดหนึ่งอันนี้เราไม่เตรียมกันนะครับมุมกล้องก็สดๆ
อันนี้เป็นกะเพรานะไม่ใช่อีตุ่มนะอีตุ่มหรือใบแมงลักนะคะไม่ใช่ไม่ใช่
คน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 ฟังฟัง
ไม่บอก
ไหนวะสมนะอ่าอีเส้นหน่อยเป็นเป็นผักสวนครัว
โอ๊ยเป็นผักสวนครัวชนิดนึงที่คนอีสานชอบเอามาทำเป็นปรุงกับข้าวโอ๊ยร้อนนะพี่จ๊ะมาทำกับข้าวนะคะไม่ว่าจะเป็นหมกปลาหมกหน่อไม้หมกเห็ดหรือแม้กระทั่งแกงหน่อไม้แกงเผ็ดแกงอะไรอย่างนี้นะคะโอ๊ย
เนี่ย เอออดเอาอดเอา มีผักนี่เอาเอาเห็นว่าผักสวนครัวปลูกกินเองนะวิถีชีวิตเห็นว่าไม่ต้องไปซื้อสดๆ
ดูหน้าด้วย
เฮ็ดเข้าไปไปเออ
ผักหวาน
ใส่เข้าไป
ล่างวะ
นี่ก็ได้ล้างแล้วเนี่ย
เอาล่างมา
ล้างแล้ว
เอาเด็ดมาเนี่ย
มันอ่อนหรอมั้ง
จะมาไม่ได้ทำผักเจ้า
มันอ่อนแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหรอก
Three,
จะใส่
two,
จะใส่จัก
one.
แซ่บบ่บัวบัวบัว
มาบ่กับบ่แต่ว่ากินได้อยู่กินได้อยู่แซ่บอยู่เข้าท่าอยู่
หอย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 โอ้เจ็บมากเลย
Wow.
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรคะ
ไอ้หอยหอยโข่งหอยโข่ง
หอยเชอรี่
หอยโข่ง
หอยโข่งกับหอยเชอรี่ต่างกันยังไง
คล้ายกันแต่หอยเชอรี่เป็นหอยลูกครึ่ง
อืมเหมือนกลิ่นหอยเจ้าเลย เหมือนกลิ่นหอยเจ้าเลย เหมือนกลิ่นหอยเจ้าเลย
เออไปเกลือเกลือโรยโรยเก็บ
ทำไมคะ
ก้อยหอย
ไม่หอย
อืม
ไม่อะไรจ้า ไม่พูดอะไรเหรอ
นั่นละพริกผงพริกผงกับขัว
ใส่เลย
ผงชูรส
ผงเอาผงชูรส อ่าใช่
เรียนหลาย
มันจะเผ็ดนะคะท่านผู้ชม
ข้าวคั่วแล้วก็อ่านั่นแหละ มะนาวสองซีก
ไม่อยู่หรอก
อย่ามันเปรี้ยวหลาย
ของน้ำมันมีน้ำ
เออถ้ามันมันโอ้สมอยู่แต่พอใส่ที่หลังถ้ามันสมมันกินไม่ได้ เอออย่างน้อยก็เออมันมันฟุกแกงเห็ดฟุกแซ่บให้มันแซ่บ ครับ อ่า
ใช่ปลาร้าบอ
นิดนึงก็ได้
ใส่น้ำตาลไหม
ไม่ต้องไม่ต้องนิดนึง
คือแต่ละพี่น้องเลย
เออ
มาเด้อผู้ใดอยากได้ลูกไผ่
อืม
สองพันห้าอยู่กินกับยางปลาร้ามาใส่นะคะ
อืม อันนี้ เตรียมใส่หอมจะฟ้าเด้อมาดิกำกำหอมเลย ยืนยืนขึ้นยืนขึ้นมาดิยืนขึ้นทั้งหมดเลยทั้งแค่คน เออ ยืนไปเลย ดึกแห้งแห้ง ฟาดมันแห้งเลยเออ เออฟาดแห้งเออ อ่ะชิมชิม
อุ้ยประกาศกินหรอ อืม อ่ะอ่ะซิมซิมซิม
เห็นมั้ยนี่สมแต่ว่า ก็แซ่บอยู่แต่มันออกสมแค่นิดเดียว
อืม มันใช้ได้
ใช้ใช้ได้แปลว่าไม่ได้
แซ่บแท้ปะ
อร่อยจริง
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
เออ
อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
เหรอ
นี่
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีเออวิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพ่อเหมาะ เหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บทามี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ
ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไก่ไปกินกันอ้าว อุ้ยกินคาไม้เลยเหรอ
อืมหม้องมันไหม้เราก็ลอกออก
แขกรับเชิญบอกว่าเอาไหมไหม
สรุปไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไม่
นั่นแหละจะไหม้หรือไม่ไหม้
ก็ไม่ไม่ไง
แล้วจะเอาไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไม่
ให้พอเหอะ
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
ดำเป็นหย่อมๆ
สุกเป็นหย่อมหย่อม เฮ้ยท่านผู้ชมค่ะถือว่าใช้ได้ข้างในก็ไม่สุกเท่าไหร่
เนี่ยเหิมๆพอดีกิน
ใช่ค่ะชีวิตจริงไม่ได้สวยหรูเหมือนในละครนะคะ โอเค
อืม
อ่ะเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
กันก่อนละ
ฮึบ
คุณนาย
อังกอร์กินแล้วแม่
เดี๋ยวจะเฝ้ากินปิดรายการก่อน
ปอบทั้ง
เอ้า ไปแล้วกันแล้วเตีย
อ่า
โอ้ขอโทษค่ะท่านผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะกำลังกินแบบอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะกับรายการสวยหลุดมุดร้านกิน อี พี เก้า เราอยู่ที่บ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัด
อุดรธานี
อุดรธานีจ้ะตอนแรกก็หลังจากที่เราไป
เก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดบอสเมื่อวานนี้เราไปใส่ครับไปใส่
เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานเราไป
กินหมูกระทะ
เมื่อวาน <laughs> ไม่ได้ไปกินหมูกระทะไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่ใช่
ไป
ไปไหนมาเมื่อวาน
ไปไหว้ศาล
อ๋อ
หลักเมืองของพ่อปู่ศรีสุโธ
ไปย่างตลาดน้ำสินเจริญ
อ๋อไปเดินตลาด่น้ำสินเจริญตลาดอาหารป่าใช่ไหมคะพี่ตั๊กค่ะแล้วก็
อ๋อใช
ตลาดแรง
ตลาดแรง
มันโด
ที่บ้านดุง นะคะอยู่ในเมืองบ้านดุงอยู่ในอำเภอบ้านดุงแล้วก็ไปไหว้ศาลหลักเมือง
ใช
พ่อ่ปู่
ใช
ศรี่สุโธ
ขอพรท่าน
ไปขอพรว่าขอให้คลิปเราร้อยล้านวิวนะคะท่านผู้ชมโอ๊ยดอกไม้เฮียมแล้วตอนนี้ค่ะลืมแนะนำแขกรับเชิญจะจบ อี พี แล้วอันนี้ค่ะพี่นานะคะเป็นนักแสดงอิสระค่ะฟรีตอนนี้พี่นาทำงานอะไรอยู่คะ
รับราชการค่ะ
รับราชการเราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเราก็ไม่ต้องพูดแล้วกันแล้วก็เป็นตากล้องให้เราบ้างบางส่วนแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะพี่ชื่ออะไรคะ อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้ย <laughs> พี่ชื่ออะไรคะ เอาตอบเถอะคิดโดนไลค์ลืมชื่อเจ้าของสิ
ชื่อ ลืมชื่อเจ้าของ
ชื่อ
โสภา
โซ
<laughs> เอากระซื้อกัน
ชื่ออีลิเนี่ย
เออ
นายโสภา
นายโสภาเที่ยงเดช
อีลิเนี่ย
ใช่ผู้กำกับหนังสั้นล่ารางวัลเออ
อ๋อพี่เขาเป็นผู้กำกับหนัง่
ใช
โอเคค่ะแล้ววันนี้เราก็ได้เกียรติแขกรับเชิญสองท่านนะคะนี่เป็นก็เป็นผู้กำกับหนังสั้นล่ารางวัลในทั่วประเทศไม่ใช่แค่ภาคอีสานแล้วก็ อีกท่านหนึ่งค่ะพี่หนูนาเป็นนักแสดงอิสระนะคะส่วนงานหลักท่านก็เป็นเขาก็เป็น
ข้าราชการ
ราชการเป็นน่าจะเป็นข้าราชการดีเด่นเร็วๆนี้นะคะแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวยหลุดมุดร้านกินอย่างเป็นทางการค่ะเปิดรายการและปิดรายการในที่เดียวกันค่ะกับวันนี้เรามาอยู่ที่ครัวเออสวนครัวพอเพียงอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเป็นทางเข้าก่อนที่จะไปคำชะโนดนะคะ
ใช่
ก่อนถึงน้ำมันปตทเราก็จะเจอที่นี่อยู่ขวามือนั่นเองค่ะขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยและขอขอบคุณพี่นาแล้วก็พี่ตั๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอาหารที่เราจะมากินมามุดร้านกินที่นี่ก็คือ อันนี้คือไก่ไก่
ไก่
ไก่หมุน
ไก่หมุนแล้วหมุนไหม
ไม่หมุนไหม
หมุนเอง
อะไรหมุน
ไก่นี่แหละแต่ว่าเราไปหมุนเอง
อ๋อโอเคอันนี้แกงเห็ดอะไร
แกง เห็ดสมปิ
เห็ดสามปีสามปีคือ
ไม่
มันรวมหลายอย่าง
เราเราไปเก็บเองใช่ไหมเมื่อเช้า
อ๋อรวมหลายอย่าง อันนี้คือเห็ดที่เราไปเก็บเองใช่ไหมคะ
เป็นเห็ดที่เราไปซื้อ
<laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าเราไม่ได้ใช่ไหมเราไปเก็บที่ตลาดและอันนี้ก็ส้มตำฝีมือนาดานะคะแล้วก็ก้อยหอย
อ่าโอเค
ฝีมือนาดาส่วนที่เหลือก็จะเป็นอันนี้ซื้อมาจากตลาดนะคะเดี๋ยวเขามาโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะแล้วก็ขอปิด อี พี นี้นะคะขอขอบคุณ อ่าขอพูดเลยนะขอขอบคุณเอ็นนัชชาบายคุณนกค่ะมีสองสาขานะคะที่ในเมืองแล้วก็ที่ฝั่งกังสดาลทำให้นาดาสวยบริ้งแบบนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าขอขอบคุณพี่ตั๊กแล้วก็พี่นาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย
หมักหมักอยู่แล้ว หมักอยู่ ล่างล่างอยู่ หานิ้วหานิ้วเลย
เดี๋ยวนะคะ